สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่อยากให้แม่ไป ไม่อยากให้แม่มาให้กำลังใจฝ่ายนี้ ไม่อยากให้ไปผูกข้อต่อแขน
ไม่อยากให้รับของ
ไม่อยากให้รับของ ไม่อยากนั่นนั่นนี่นี่
ไม่อยากให้ติดต่อไม่อยากให้อะไร
ไม่อยากให้ติดต่อ ไม่อยากให้อะไรเลย มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมพี่น้อง FC
เขาลูกคือกันเนาะ
โอ้ทำไมคุณไปเกลียดไปชังเขาขนาดนั้นนะครับเนาะใช่ไหมคุณไม่ฟังเหตุไม่ฟังผลอะไรเลยใช่ไหม
อืม
คุณไปมั่นอกมั่นใจได้ยังไงใช่ไหมเมื่อคุณก็ยังไม่เห็นใช่ไหมเมื่อก่อนก็ว่าจะไปเป็นพยานให้เขาอยู่ใช่ไหม โอ
อืม้
อะไรทำให้คุณเปลี่ยนไปขนาดนี้
อืม
คุณโดนอะไรกรอกหูหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะ
จะเอาที่ดินและองค์ปู่มาทำที่ท่องเที่ยวซะ
<laughs> โอ้
ตะกี้คือว่าบ่อยากได้คือว่าอันนี้แท้
บ่ ใครไปพูดกรอกหูหรือจะไงทำไมถึงไปพลิกดินแบบนี้อันนี้เราก็ไม่รู้นะเราถามนะ <laughs> ใช่ไหม มันเป็นยังไงพี่น้อง FC มันเกิดอะไรขึ้นนะ ครับ พยายามที่จะขัดขวางนะครับพี่น้อง FC นะ เขาทำได้หมดแหละครับขนาดเรื่องแค่นี้นะนี่พี่น้อง FC ถ้าเป็นเรื่องอื่นนะครับ อิจฉาเขา
อืม
แต่เห็น FC มาปุ๊บได้เห็นไหมได้ยินเสียงฆ้องเสียงกลองเสียงเพลง เด็ดๆเขา
เด็ดเด็ด
ก็ฮอดใกล้ถือคอด โอ้ นะครับเจ็บหัวทันทีได้ยินเพลงนี้เศร้าทันที <laughs> ศูนย์ฮึบๆเลยได้ยินเสียงเพลงเขาร้องเขาร่ำบัดนี้ มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ เพราะอะไรครับความอิจฉาความริษยามันขึ้นหน้าขึ้นตามันขึ้นสมอง เข้าใจไหม เห็นเขามาใช่ไหมเห็นเขาทำคลิปเขาหลั่งไหลมาให้กำลังใจปุ๊บ แหงจิ้วเขาอีกวันนี้ <laughs> แหงจิ้วเขาอีกแหงโมโหเขาไปอีกวันนี้
ที่เด่นที่ดังก็
มันจีเด่นจีดังก็กูเป็นผู้เสียเส้นนะสูเป็นอะไร กูเป็นผู้เสียเส้นเขาต้องมาสงสารกูคนเดียวไม่ใช่พวกมึง
มาห้องของกูสิ
มา ต้องมาห้อมร้องกู
มาให้กำลังใจกูสิ
มาให้กำลังใจกูสิกูเป็นผู้เสียเส้น <laughs> โอ้ยตายแล้วพี่น้อง FC นั่นความคิดมันเป็นแบบนั้นนะครับนะ กูเป็นผู้เสียเส้นนะนี่ต้องมาให้กำลังใจกูผู้เดียวนี่กูเป็นผู้เสียเส้น บ่ได้ไปให้กำลังใจฝ่ายนั้นบ่ได้ <laughs> โอ้ยตายแล้วนะครับพี่น้องแม่รับบ่ได้ ได้ยินเสียงเพลงนี้โอ้ยรับบ่ได้รับบ่ได้บ่ได้นะครับพี่น้อง FC สีเป็นสีตายเขารับเสียงเพลงไม่ได้นะครับเนาะ
ยกย่วงก็ได้
ยุ่งยวกไม่ได้นะครับ FC เนาะ นะครับทำทุกวิถีทางนะพี่น้อง FC มันเกิดจากอะไรครับถ้าไม่เกิดจากความอิจฉาริษยา อยากได้ความเป็นธรรม อยากได้ความเป็นธรรมความยุติธรรมจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า นะ นะครับ ทำไมคุณไม่รอก่อน ใช่ไหม คุณมาพูดตอนปีไหน ใช่ไหม <coughs> ออกมาพูดแบบนี้เพราะอะไร ขนาดพี่น้องครอบครัวของตัวเองยังออกมาพูดแบบนี้ได้ใช่ไหม ไม่อยากให้ใครไปเลย เพราะอะไรปุ๊บ ถ้าเขาไม่ไป ความคิดของเขานี่ คนในครอบครัวนี่ จะเชื่อว่าฝ่ายนี้เป็นคนทำ
เข้าข้างเจ้าของ
เหมือนจะอะไรครับ เข้าข้างเจ้าของแบบนี้นะ พี่น้อง FC เข้าใจไหม
เห็นด้วยกับ
อันนี้ความคิดส่วนตัวของผมนะ
สนับสนุนความคิดของเจ้าของ
เหมือนอะไรครับ สนับสนุนความคิดของตัวเอง เพราะอะไรเขาเข้าข้างกู ทำไมฝ่ายนี้เขาถึงไม่มา จะให้เขาคิดแบบนี้ เข้าใจไหม อันนี้ความคิดของผมนะ
คิดจังซี่
แล้วก็จะให้สังคมคิดแบบนี้ด้วยนะครับ พี่น้อง FC เขาไม่ไปเพราะอะไร เพราะเขาสงสัยฝ่ายนี้แล้ว ครอบครัวสงสัยฝ่ายนี้ทุกคน น่าจะคิดแบบนี้นะครับ พี่น้อง FC อันนี้ความคิดของผมนะ อันนี้ความคิดของผมน่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า หรือไม่อยากให้ใครมาเลยนะครับ พี่น้อง FC อยากให้เข้าข้างตัวเองฝ่ายเดียวนะครับนะ นะครับ <laughs> นะครับ ผมคิดแบบนี้นะครับ ผมก็คิดมานานแล้วนะ คิดมานานแล้ว ได้มายินคำพูดแบบนี้มันก็
ต้อนรับสมาชิกใหม่
อีกนะพี่น้อง FC นะ ก็ยิ่งคิดเข้าไปอีกนะครับ พี่น้อง FC นะ ผมก็ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะเป็นถึงได้ขนาดนี้เนาะ เป็นได้มากถึงขนาดนี้นะครับ FC ได้ไปฟังคำพูดเนาะ แม่ เจ้าไปเฮ็ดเพนเหลือ เจ้าไปผูกแขนให้เขาบ่
น้อยจื่ออยู่
ข้อยยังน้อยจื่ออยู่เด้อ ว่าเจ้าไปผูกแขนให้เขาแม่นบ่
ลูกข้อยตายแม่
เจ้าคือไปหาเขา ลูกข้อยตายเด้อแม่ เจ้าคือเฮ็ดแนวนี้ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว ตายกะส่วนตายนะครับ พี่น้อง FC เนาะ เฮ็ดจังใดเนาะ ยายก็อู้อู้เด้ <laughs> แม่ เจ้าคือเฮ็ดแนวนี้ เจ้าไปหาเขาบ่ ลูกข้อยตายเด้แม่ โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC งึดเนาะ งึดหัวสิแตกนะครับเนาะ อ้าว ทำไมคิดแบบนั้นนะครับ พี่น้อง FC นะ แม้กระทั่งพ่อทั้งแม่นะครับ ก็ยังบังคับเลยนะ โทรมาบอก โทรมาต่อว่าใช่ไหม อ๋อ ตายแล้วเนาะ ครับ เขาก็ลูกคือกันเนาะ พี่น้อง FC แม่นบ่ล่ะเนาะ นะครับนะ ไม่คิดเลยนะครับ พี่น้อง FC มันจะเป็นถึงได้ขนาดนี้เนาะ ไม่คิดไม่ฝันเลยนะครับเนาะ นะครับ
ครอบครัวช่างตั้มรักกันไหมคะ
ฮะ
ทำไมพวกเขาไม่รักกัน
โอ้ย รักกันนะครับพี่น้อง FC
โอ้ย เอากันเด้อ
เอากันเด้อนะครับพี่น้อง FC นะ
ใครล้มก็ช่วยกันหิ้ว
ใครล้มก็ต้องช่วยกันหิ้วขึ้นนะครับ แม่ผมสอนแบบนี้นะ อย่าให้ไทบ้านเพิ่นเว้าเด้อ ซอยเดียวหิ้วขึ้น พอมีก็ช่วยกันนะครับ คนละเท่าไหร่ก็ช่วยกันนะพี่น้อง FC นะ
ขนาดค่าดองข่อยกันรวบรวมกันมาเลย นำเด้นั่น
นะครับ มันไม่เป็นแบบนี้นะครับ ไม่เป็นแบบนี้นะ นะครับ ถ้าพี่น้องไม่รักกันแล้วใครจะมารักเราพี่น้องใช่ไหมนะ เราก็คิดแบบนี้นะ ถ้าเรารักกัน คนอื่นเขาก็เกรงใจเรา คนในหมู่บ้านใช่ไหม ครอบครัวก็เยอะนะครับแบบนี้นะ เขาก็เกรงใจเรา ถ้าเราถูกกัน รักใคร่สามัคคีปรองดองกันนะครับนะ โอ้ ได้มาฟังแล้ว <laughs> โอ้ เศร้านะ ยายแล้วก็ อู้ย กูอุกเด้ <laughs> มันลำบากใจ แม่ เจ้าไปเฮ็ดเพื่อเหรอ เจ้าไปผูกแขนให้เขาบ่ โอ้ย กูอุกเด้ เจ้าฮู้จักบ่ ลูกข้อยตายนะ โอ้ย ตายแล้วพี่น้อง FC จักกะเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้อง FC เนาะ เหมือนอะไรครับ อยากให้เขาเนี่ยไปอยู่กับตัวเอง ไม่อยากให้มานี่เลย อยากให้สังคมนี่เห็นว่าชาวบ้านนี่ คนในครอบครัวนี่เนาะ คนในครอบครัวนี่ ไม่เห็นกับฝ่ายนี้ เข้าใจว่าฝ่ายนี้เป็นคนทำ อยากให้สังคมเข้าใจแบบนี้ ความคิดของผมนะครับ ก็เลยไม่อยากให้ใครมาเลยนะ อ๋อ พี่เดี่ยวนะครับ สวัสดีครับนะ พี่สโน ขาดความอบอุ่น ก็จะเป็นแบบนี้นะ ตาพูดนะครับ พี่น้อง FC